ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาทำแกงส้มกุ้งดอกแคนี่นะครับ กุ้งก็ปอกเปลือกผ่าหลังเอาเส้นดำออกเรียบร้อยแล้ว ดอกแคก็แช่ล้างน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่วันนี้ก็จะทำแบบ แกงใต้ ก็จะใช้เครื่องแกงส้มของแกงใต้นะครับ เครื่องแกงส้มนะครับ ก็จะใส่ไป1ช้อน จะใส่เยอะครับเดี๋ยวเผ็ด ใส่ไปเกือบช้อนแหละ นี่นะครับโขกตำให้เนียนให้เข้ากันดีเลยนะครับ แบบนี้เนี่ย เสร็จแล้วก็ใส่เลยนะครับ ละลาย เครื่องก็ยังมีอยู่ในครกนะครับเนี่ย แล้วเราก็จะตักน้ำในนี้แหละ มาใส่ อย่างนี้นะครับแล้วก็ละลายละลายเขาเรียกว่าน้ำล้างครก นี่ละลายกันแล้ว แล้วเราก็จะใส่คืนลงไป เสร็จแล้วก็ใส่เลย ลงไป โอเค แบบนี้ ตามด้วยน้ำปลา น้ำมะขามเปียก กุ้งกับดอกแคเนี่ยเขาก็สุกง่ายเดี๋ยวจะใส่พร้อมๆกันเลย เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อน น้ำแกงเดือดดีแล้วก็จะใส่กุ้งนะครับใส่ลงไป ใส่กุ้งเสร็จแล้วก็จะตามด้วย ดอกแค กุ้งเนี่ยต้องใส่ทีหลังเพราะว่าใส่ก่อนเนี่ยเขาจะสุกเกิน เนี่ยเขาเนื้อเขาจะแข็งนะครับไม่อร่อย นี่ เสร็จแล้วก็กดให้จม รสชาตินี่เขาก็จะเปรี้ยว เค็มเผ็ด หวานนิดหน่อย มาชิมกัน จิกจัด โล่งคอ จะได้แล้วนะครับก็พอเลยปิดไฟ ตักใส่ชาม ร้อนๆนะครับ มีแกงส้มก็ต้องมีไข่เจียวนะครับ ไข่เจียวต่อเลย ใช้ได้แล้วนะครับก็พอเลย แกงส้มกุ้งดอกแคพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ นี่นะครับควันขโมงโฉงเฉงเลยก็ซดน้ำร้อนๆนะครับโล่งคอ รสชาติก็ถึงใจนะครับ สไตล์ปักใต้ แกงส้มกุ้งดอกแคขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ กี้ก็ ก่อนกินก็ได้ชิมกันมาแล้วนะครับ ฟิตซาร์ดจิ๊ดจ๊าดเลยนะครับ ถึงใจนะครับ ก็เลยต้องเอา เนี่ยครับไข่เจียว มาประกอบด้วยนะครับไม่งั้นดิโอ้โห หนึ่ง จี๊ดจ๊าดเกินไปนะครับ ดอกแคก่อนเลย ร้อนๆโล่งคอ